อ่าแล้วถ้าผมอยากจะซื้อไปขายเนี่ยพี่มีขายส่งไหมครับ
มีค่ะ ตัวนี้ขายดีนะ ซื้อง่ายขายคล่อง ยิ่งขายได้เยอะกำไรก็ยิ่งดี
แล้วอย่างนี้ผมจะต้องซื้อเยอะมากไหมครับถ้าจะซื้อไปขายอ่ะถึงจะได้ราคาส่ง
ไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้ค่ะ สามารถทักมาหลังไมค์ได้เลย ของเรามีราคาส่งให้ค่ะ
อืมโหขายอะไรครับเนี่ยแม่ค้า
ขายไฟ LED โมดูลค่ะ
อ๋อครับแล้วมันเอาไปทำอะไรได้บ้างอะพี่
ทำได้หลายอย่างเลยนะ ส่วนมากก็เอาไปติดซ่อนมุมป้ายไฟอะคริลิก ป้ายไฟโลหะอะไรพวกนี้น่ะ
อ๋อครับแล้วถ้าผมจะเอาไปติดพวกมอเตอร์ไซค์อะไรพวกเนี้ยได้ไหมพี่
ได้ ได้ทั้งรถยนต์ รถบรรทุก รถสิบล้อ รถกระบะ หรือว่ารถไถ ได้หมดเลย
รถสเล้งได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
อ๋อโอเคครับแล้วมันใช้กับไฟอะไรอ่ะพี่
มีทั้งไฟ สิบสอง โวลต์ และ ยี่สิบสี่ โวลต์ ให้เลือกเลยค่ะ
อ๋อครับโอ้แล้วไฟมันมีกี่สีพี่มีเยอะจังเลย
นี่นะคะ มีให้เลือกถึง สิบสี่ เลยนะ
อ๋อเดี๋ยวพี่ test ให้ผมดูหน่อยได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ
อ๋อแผงหนึ่งนี่มันมีกี่ชิ้นเนี่ยครับพี่
มี ยี่สิบ ชิ้นค่ะ
แล้วถ้าผมจะตัดแบ่งนี่ได้ไหม
ได้ค่ะ หนึ่งชิ้นก็ขาย
อ๋อก็คือตัดเป็นชิ้นๆตัดสายไฟออกแล้วก็ใช้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช้ได้เลยค่ะ
อ๋อครับ
จะเทสความสว่างให้ดูนะคะ
โอ้สว่างอยู่นะ
โอเค ถ้าเราจะตัดแบ่งนะ ก็จะตัดตรงนี้
อ๋อตัดงี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัดสาย
อ่าครับ
อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเทสให้ดู
อ๋อตัดเป็นชิ้นๆก็เอาไปใช้ต่อได้เลย
ใช่
อ๋อโอเคครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เรามีสีใหม่มาด้วยนะคะ
สีอะไรพี่
เจ็ดสีกระพริบ
อ่าลองเทให้ดูหน่อยครับอ๋อมันก็จะกระพริบแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหผมอยากดูไฟอ่ะพี่พี่เช็คให้ผมดูได้ไหมอ่ะ
ได้เลย
อ๋อครับอย่างตัวนี้
ตัวสีแดง ไฟก็จะสีแดงนะคะ
อ๋ออันนี้สีอะไรสีม่วง ยู วี
ใช่
อ๋ออันนี้สีชมพูแล้วตัวไฟมันกันน้ำไหมครับ
ถามว่ากันไหม โดนน้ำได้แค่ผ่านๆค่ะ แต่ว่าไม่สามารถเอาตัวมันไปจุ่มกับน้ำได้นะ
อ๋อครับแล้วไอ้กาวที่มันแถมมาให้นี่มันเหนียวไหมครับ
ต้องดูว่าเอาไปติดกับอะไรนะคะ
อ๋อครับ
ถ้าเอาไปติดกับที่แห้งๆเนี่ย มันก็ติดได้ แต่ถ้าเอาไปติดกับรถที่มันโดนน้ำอ่ะ ก็สามารถเอาน็อตนะคะยึดได้นะคะ เพราะว่ามันมีรู
อ๋อถ้าเกิดติดกับรถนี่ก็คือเวลากาวกาวสองหน้ามันโดนน้ำมันก็จะหลุดง่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเราก็จะจะยึดที่รูน็อตนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีรูน็อตให้ สามารถยึดได้เลย
อืม ก็คืออยู่ที่ว่าเราจะเอาไปติดตั้งยังไงถูกวิธีหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
หรือถ้าอยากซื้อไปขายทางเรามีราคาส่งให้สามารถทักข้อความมาได้เลยนะคะ